ห้า TRACKS ทาง ยูทูบ แชนแนล Peepz Doc อี พี นี้กับแพทริคอนันดาจะมาแชร์ ห้า เพลงที่มีเรื่องราว และความทรงจำเพลงที่ผูกพันจากเสียงรอสายเพลงรักที่เพราะที่สุดเพลงที่แต่งจากความรู้สึกผิด ความฝันบนเส้นทางดนตรีการเริ่มต้นจากเบื้องหลังเวทีการอยากมีความรักที่ดี และการถูกโซเชียลตัดสินของเขา พอมีดราม่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์คนตัดสินผมไปแล้วว่าศิลปินชายคนนี้เป็นแบบนี้ ไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวที่ผมจะทำอะไรผู้หญิง จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมูฟออนจากตรงนั้นไม่ได้เลย หนึ่ง You Still the One Shania ที ดับเบิลยู เอ็น เพลงที่มีความผูกพันจากเสียงรอสาย เป็นเพลงที่อยู่ในเสียงรอสายตั้งแต่วันที่ผมจำความได้จนถึงทุกวันนี้คุณย่าเปลี่ยนโทรศัพท์ ห้าถึงหก เครื่องแต่เสียงรอสายเป็นอันเดิมอยู่เขาไม่เคยเปลี่ยนจนถึงทุกวันนี้ มันฝังลึกลงไปในสมองแล้ว เพราะเราได้ยินทุกวันทุกครั้งที่โทรไป ทำให้ชอบเพลงนี้ไปโดยปริยายเหมือนมีคุณย่าอยู่ในเพลงด้วย เวลาฟังเพลงนี้จะนึกถึงเขาก่อนวิธีการเลี้ยงดูผมมาความรักที่เขามอบให้มันมีผลต่อความคิดของผม ได้รับอิทธิพลจากเขาเยอะคุณย่าผมเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆคิดมาก ผมเลยกลายเป็นคนอย่างนั้นไปด้วยพอมาทำงานเพลงผมก็จริงจังและประณีตกับมันมากๆ สอง ก่อนโมเดิร์นด็อกเพลงรักที่เพราะที่สุดที่ผมเคยฟังมา ผมไม่แน่ใจว่าครั้งแรกที่ผมฟังเพลงนี้คือตอนไหน จำได้ว่าตอนที่ผมฟังมันเป็นเพลงที่เพราะมากเลยครับ ผมไม่ได้เกิดในยุคนั้นจริงๆเพลงนั้นดังมากๆเลยด้วยความหมายด้วยอะไรต่างๆ มันเพราะมากทุกคำทุกเมโลดี้เลย พอยิ่งไปอ่านประวัติที่มาของเพลงนี้ที่แต่งโดยพี่พราย ปฐมพร ผมยิ่งแบบมันคือเพลงอมตะสำหรับผมถามว่าชอบท่อนไหนที่สุดของเพลงนี้ ผมชอบทุกท่อนเลย แต่ท่อนฮุกโดนสุดแล้ว ผมรู้สึกว่ามัน relate กันได้ความรักที่ผมเคยมีมาผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เวลาเราเจอใครสักคนแล้วทำให้เรารู้สึกอะไรบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเปิดประตูในความรู้สึกเรา ผมว่าประโยคนั้นมันตรง ผมเคยไปดูพี่ๆวงโมเดิร์นด็อกเล่นด้วย ตอนนั้นไม่รู้ว่าเล่นคอนเสิร์ตวันเดียวกัน เวทีเดียวกัน เขาเล่นหลังเราผมเล่นเสร็จก็เลยไปยืนดูครั้งแรก พูดไม่ถูกชอบชอบ ถามว่าดูคอนเสิร์ตกับฟังเพลงสตูดิโออัลบั้มต่างกันไหม ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ครั้งแรกที่ฟังเพลงนี้ยังเด็กอยู่เลย ฟังแล้วแค่รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะ แต่พอเราโตขึ้นมา เราได้ฟังสดสดหลังจากผ่านประสบการณ์ความรักมาพอสมควร พอมาฟังอีกรอบหนึ่งรู้สึกอีกอย่าง เข้าใจสิ่งที่เขาเขียนออกมามากขึ้น เข้าใจทุกอย่างมากขึ้น สาม ทุกสิ่งครู เพลงที่ชอบความหมาย อีกคนที่นับถือเลยคือพี่น้อยวงครูเวลา perform ดูยิ่งใหญ่ดู real ถามว่าทำไมเลือกเพลงนี้ ผมเตะตาตั้งแต่ชื่อเพลงแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าฟังครั้งแรกตอนไหนแต่น่าจะเด็กมาก และได้ดูเขาเล่นสดกับใน YouTube มันเป็น performance ที่สุดมาก ออกมาหมดเลย มันส่งตัวเพลงให้มีความหมายเข้มข้นมาก สี่ ลาเวนเดอร์ แพทริกานันดา เพลงที่แต่งจากความรู้สึกผิด ความรู้สึกแย่ของผมนึกถึงตอนที่ทำอะไรสักอย่างผิดกับคนที่รู้สึกดีกับเรา เพลงนี้คือเพลงที่เขียนมาจากความรู้สึกผิดที่ทำให้อีกคนต้องเสียใจถามว่าทำไมถึงเป็นเพลงนี้ เพราะมันทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมา คือ moment ที่ผมกำลังจะเลิกกับใครสักคน แล้วเขาขอร้องผมอีกครั้งหนึ่งว่าไม่อยากให้ไป ขอโอกาสสุดท้ายขอกอดอีกครั้งแล้ววันที่เรารู้สึกแย่ เราจะฟังเพลงนี้พอเราฟังเหมือนเราเข้าใจความรู้สึกนี้ฉะนั้นเวลาที่ผมทำอะไรผิด มันก็จะกลับมาฟังเพลงนี้เหมือนเตือนสติตัวเองว่าเวลามีความรู้สึกแย่จะรู้สึกแบบนี้ กับดราม่าที่เข้ามาและมีคำคำหนึ่งที่บัญญัติว่าชายแท้ที่แปะป้ายไว้ ถามว่าสร้างภูมิกับมันยังไงกับคนที่เข้าใจเราว่าเป็นแบบนี้ ต้องเท้าความก่อนว่าหนึ่งกระแสดราม่ามันเกิดขึ้นเพราะผมเป็นคนสาธารณะ ถึงผมจะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นที่สนใจหรือเป็นที่รู้จักขนาดนั้น ผมก็ต้องยอมรับว่าหลายอย่างที่ผมทำนะ ตอนนี้ที่เราอยู่เบื้องหน้าคนคอยดูเราอยู่ตลอดเวลาแต่ผมวางตัวธรรมดา พอมีดราม่าเกิดขึ้นมาครั้งแรกเป็นความรู้สึกที่พูดและอธิบายยาก เหตุการณ์ หรือการกระทำดังกล่าวที่เขาพูดผมไม่ได้ทำ แต่ว่าผมต้องยอมรับว่ามันก็มีส่วนอะไรบางอย่างที่ผมผิดในตอนนั้นคือผมเป็นคนที่อยากมีความรักมากๆ อยากประสบความสำเร็จในด้านความรักมากๆ แต่ด้วยอะไรหลายอย่างด้วยความตัวผมเอง ด้วยงานที่ผมเพิ่งมาทำแบบ full steam ผมไม่ค่อยมีเวลาได้ทำความรู้จักใครสักคน มันไม่ได้ทำอย่างเต็มที่ ทีนี้มันก็มีเรื่องความไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์เรื่องอะไรก็ตาม สุดท้ายมันก็กระทบ ผมว่าทุกคนอยากมีความชัดเจน ตัวผมเองก็อยากชัดเจนกับตัวเองเหมือนกันว่าผมต้องการอะไร แต่ผมเลือกทุกอย่างไม่ได้ เราไปทัวร์ยี่สิบงาน แต่เราอยากมีความรัก ถ้าเราไม่ได้อยู่กับเขาครึ่งเดือนแล้วจะทำให้มัน work ได้ยังไง สุดท้ายเกิดความเข้าใจผิดกัน ด้วยความไม่ชัดเจนผมก็ยอมรับว่าจากผมเองแล้วกัน แต่ถามว่าผมตั้งใจทำให้ใครรู้สึกแย่ไหม ไม่ครับ ไม่เคย เวลาถูกตัดสินจากสังคมไปแล้วผ่านมาได้ยังไงความรู้สึกณตอนนั้นผมไม่รู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ ผมเพิ่งอยู่ในวงการได้ไม่นานเพิ่งมีคนสนใจมากๆเมื่อปีที่แล้วพอมีเรื่องนี้ขึ้นมาร้องหนึ่งเลยคือเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นแต่ทีนี้คนเข้าใจผิดไปค่อนประเทศแล้ว ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ออกข่าวปู่ย่าผมตกใจนะนี่คือคนค่อนประเทศเลยที่รู้เรื่องนี้ที่คิดว่าคนคนนี้ทำสิ่งนี้จริงๆแต่ผมไม่ได้ทำแล้วผมก็เฮ้ยมันจะยังไงต่อเหมือนโซเชียลตัดสินไปแล้วด้วยความที่ผมเรียนสื่อที่ม.ธรรมศาสตร์ผมเข้าใจเรื่องสื่อค่อนข้างมากพฤติกรรมคนเสพสื่อเสพข่าวมันปรับความคิดของคนมันทำให้คนเชื่อทำให้คนตัดสินไปแล้วว่าเป็นแบบนี้แต่จริงๆผมไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นแล้วผมก็ช็อกไปเลยวันที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์มันก็มีคนพูดถึงผมในด้านไม่ดีเท่าไหร่ก็งงและรู้สึกแย่มากๆเพราะผมค่อนข้าง sensitive จนถึงวันนี้ยังไม่ได้ move on จากตรงนั้นเลยแต่กับคนดังกล่าวเราเคลียร์จบแล้วเราสนิทกันมากกว่าที่หลายๆคนคิดพอได้คุยแล้วทุกอย่างก็จบฝั่งเขาเองไม่ได้มีเจตนาที่ให้เรื่องมันใหญ่ไปทั้งประเทศ ห้า TRACKS ทาง YouTube Channel Peep Doc อี พี นี้กับแพทริคอนันดาจะมาแชร์ ห้า เพลงที่มีเรื่องราวและความทรงจำเพลงที่ผูกพันจากเสียงรอสายเพลงรักที่เพราะที่สุดเพลงที่แต่งจากความรู้สึกผิดความฝันบนเส้นทางดนตรีการเริ่มต้นจากเบื้องหลังเวทีการอยากมีความรักที่ดีและการถูกโซเชียลตัดสินของเขาพอมีดราม่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์คนตัดสินผมไปแล้วว่าศิลปินชายคนนี้เป็นแบบนี้ไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวที่ผมจะทำอะไรผู้หญิงจนถึงทุกวันนี้ก็ยัง move on จากตรงนั้นไม่ได้เลย หนึ่ง You Still the One Shania ที ดับเบิลยู เอ็น เพลงที่มีความผูกพันจากเสียงรอสายเป็นเพลงที่อยู่ในเสียงรอสายตั้งแต่วันที่ผมจำความได้จนถึงทุกวันนี้คุณย่าเปลี่ยนโทรศัพท์ ห้าถึงหก เครื่องแต่เสียงรอสายเป็นอันเดิมอยู่เขาไม่เคยเปลี่ยนจนถึงทุกวันนี้มันฝังลึกลงไปในสมองแล้วเพราะเราได้ยินทุกวันทุกครั้งที่โทรไป ทำให้ชอบเพลงนี้ไปโดยปริยายเหมือนมีคุณย่าอยู่ในเพลงด้วยเวลาฟังเพลงนี้จะนึกถึงเขาก่อนวิธีการเลี้ยงดูผมมาความรักที่เขามอบให้มันมีผลต่อความคิดของผม ได้รับอิทธิพลจากเขาเยอะคุณย่าผมเป็นคนค่อนข้าง sensitive มากๆคิดมากผมเลยกลายเป็นคนอย่างนั้นไปด้วยพอมาทำงานเพลงผมก็จริงจังและประณีตกับมันมากๆ Advertisement สอง ก่อน Modern Dog เพลงรักที่เพราะที่สุดที่ผมเคยฟังมาผมไม่แน่ใจว่าครั้งแรกที่ผมฟังเพลงนี้คือตอนไหนจำได้ว่าตอนที่ผมฟังมันเป็นเพลงที่เพราะมากเลยครับผมไม่ได้เกิดในยุคนั้นจริงๆเพลงนั้นดังมากๆเลยด้วยความหมายด้วยอะไรต่างๆมันเพราะมากทุกคำทุกเมโลดี้เลยพอยิ่งไปอ่านประวัติที่มาของเพลงนี้ที่แต่งโดยพี่พรายปฐมพรผมยิ่งแบบมันคือเพลงอมตะสำหรับผมถามว่าชอบท่อนไหนที่สุดของเพลงนี้ผมชอบทุกท่อนเลยแต่ท่อนฮุกโดนสุดแล้วผมรู้สึกว่ามัน relate กันได้ความรักที่ผมเคยมีมาผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเวลาเราเจอใครสักคนแล้วทำให้เรารู้สึกอะไรบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเปิดประตูในความรู้สึกเรา ผมว่าประโยคนั้นมันตรง ผมเคยไปดูพี่ๆวงโมเดิร์นด็อกเล่นด้วยตอนนั้นไม่รู้ว่าเล่นคอนเสิร์ตวันเดียวกัน เวทีเดียวกัน เขาเล่นหลังเราผมเล่นเสร็จก็เลยไปยืนดูครั้งแรกพูดไม่ถูกชอบชอบ ถามว่าดูคอนเสิร์ตกับฟังเพลงสตูดิโออัลบั้มต่างกันไหม ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ครั้งแรกที่ฟังเพลงนี้ยังเด็กอยู่เลยฟังแล้วแค่รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะ แต่พอเราโตขึ้นมา เราได้ฟังสดสดหลังจากผ่านประสบการณ์ความรักมาพอสมควร พอมาฟังอีกรอบหนึ่งรู้สึกอีกอย่าง เข้าใจสิ่งที่เขาเขียนออกมามากขึ้น เข้าใจทุกอย่างมากขึ้น สาม ทุกสิ่งครูเพลงที่ชอบความหมาย อีกคนที่นับถือเลยคือพี่น้อยวงครูเวลา perform ดูยิ่งใหญ่ดู real ถามว่าทำไมเลือกเพลงนี้ ผมเตะตาตั้งแต่ชื่อเพลงแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าฟังครั้งแรกตอนไหน แต่น่าจะเด็กมาก และได้ดูเขาเล่นสดกับใน YouTube มันเป็น performance ที่สุดมาก ออกมาหมดเลย มันส่งตัวเพลงให้มีความหมายเข้มข้นมาก สี่ ลาเวนเดอร์ แพทริกานันดาเพลงที่แต่งจากความรู้สึกผิด ความรู้สึกแย่ของผมนึกถึงตอนที่ทำอะไรสักอย่างผิดกับคนที่รู้สึกดีกับเรา เพลงนี้คือเพลงที่เขียนมาจากความรู้สึกผิดที่ทำให้อีกคนต้องเสียใจ ถามว่าทำไมถึงเป็นเพลงนี้ เพราะมันทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมาคือ moment ที่ผมกำลังจะเลิกกับใครสักคน แล้วเขาขอร้องผมอีกครั้งหนึ่งว่าไม่อยากให้ไป ขอโอกาสสุดท้ายขอกอดอีกครั้งแล้ววันที่เรารู้สึกแย่เราจะฟังเพลงนี้พอเราฟังเหมือนเราเข้าใจความรู้สึกนี้ฉะนั้นเวลาที่ผมทำอะไรผิดมันก็จะกลับมาฟังเพลงนี้เหมือนเตือนสติตัวเองว่าเวลามีความรู้สึกแย่จะรู้สึกแบบนี้กับดราม่าที่เข้ามาและมีคำคำหนึ่งที่บัญญัติว่าชายแท้ที่แปะป้ายไว้ถามว่าสร้างภูมิกับมันยังไงกับคนที่เข้าใจเราว่าเป็นแบบนี้ต้องเท้าความก่อนว่าหนึ่งกระแสดราม่ามันเกิดขึ้นเพราะผมเป็นคนสาธารณะถึงผมจะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นที่สนใจหรือเป็นที่รู้จักขนาดนั้นผมก็ต้องยอมรับว่าหลายอย่างที่ผมทำนะตอนนี้ที่เราอยู่เบื้องหน้าคนคอยดูเราอยู่ตลอดเวลาแต่ผมวางตัวธรรมดาพอมีดราม่าเกิดขึ้นมาครั้งแรกเป็นความรู้สึกที่พูดและอธิบายยากเหตุการณ์หรือการกระทำดังกล่าวที่เขาพูดผมไม่ได้ทำแต่ว่าผมต้องยอมรับว่ามันก็มีส่วนอะไรบางอย่างที่ผมผิดในตอนนั้นคือผมเป็นคนที่อยากมีความรักมากๆอยากประสบความสำเร็จในด้านความรักมากๆแต่ด้วยอะไรหลายอย่างด้วยความตัวผมเองด้วยงานที่ผมเพิ่งมาทำแบบ full steam ผมไม่ค่อยมีเวลาได้ทำความรู้จักใครสักคนมันไม่ได้ทำอย่างเต็มที่ทีนี้มันก็มีเรื่องความไม่ชัดเจนความสัมพันธ์เรื่องอะไรก็ตามสุดท้ายมันก็กระทบผมว่าทุกคนอยากมีความชัดเจนตัวผมเองก็อยากชัดเจนกับตัวเองเหมือนกันว่าผมต้องการอะไรแต่ผมเลือกทุกอย่างไม่ได้เราไปทัวร์ยี่สิบงานแต่เราอยากมีความรักถ้าเราไม่ได้อยู่กับเขาครึ่งเดือนแล้วจะทำให้มัน work ได้ยังไงสุดท้ายเกิดความเข้าใจผิดกันด้วยความไม่ชัดเจนผมก็ยอมรับว่าจากผมเองแล้วกันแต่ถามว่าผมตั้งใจทำให้ใครรู้สึกแย่ไหมไม่ครับไม่เคยเวลาถูกตัดสินจากสังคมไปแล้วผ่านมาได้ยังไงความรู้สึกณตอนนั้นผมไม่รู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ผมเพิ่งอยู่ในวงการได้ไม่นานเพิ่งมีคนสนใจมากๆเมื่อปีที่แล้วพอมีเรื่องนี้ขึ้นมาร้องหนึ่งเลยคือเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นแต่ทีนี้คนเข้าใจผิดไปค่อนประเทศแล้วขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ออกข่าวปู่ย่าผมตกใจนะนี่คือคนค่อนประเทศเลยที่รู้เรื่องนี้ที่คิดว่าคนคนนี้ทำสิ่งนี้จริงๆแต่ผมไม่ได้ทำแล้วผมก็เฮ้ยมันจะยังไงต่อเหมือนโซเชียลตัดสินไปแล้วด้วยความที่ผมเรียนสื่อที่ม.ธรรมศาสตร์ผมเข้าใจเรื่องสื่อค่อนข้างมากพฤติกรรมคนเสพสื่อเสพข่าวมันปรับความคิดของคนมันทำให้คนเชื่อทำให้คนตัดสินไปแล้วว่าเป็นแบบนี้แต่จริงๆผมไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นแล้วผมก็ช็อกไปเลยวันที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์มันก็มีคนพูดถึงผมในด้านไม่ดีเท่าไหร่ ก็งงและรู้สึกแย่มากๆ เพราะผมค่อนข้าง sensitive จนถึงวันนี้ยังไม่ได้ move on จากตรงนั้นเลยแต่กับคนดังกล่าวเราเคลียร์จบแล้ว เราสนิทกันมากกว่าที่หลายๆคนคิดพอได้คุยแล้วทุกอย่างก็จบ ฝั่งเขาเองไม่ได้มีเจตนาที่ให้เรื่องมันใหญ่ไปทั้งประเทศ ผมจำได้มีครั้งหนึ่งคุยโทรศัพท์กับเพื่อนสนิทแล้วมีคนถามเพื่อนว่าคุยกับใคร เพื่อนก็บอกว่าแพทริก คนที่ร้องเพลงนะแล้วในสายตอนนั้นคนนั้นพูดขึ้นมาว่าอ๋อแพทริกคนที่มีข่าวทำร้ายผู้หญิงเหรอ แล้วผมก็ช็อตไปเลยคือผมไม่รู้ว่าเขาพูดเล่นๆหรือเปล่าแต่มันเป็นเรื่องที่ฝังใจ เรารู้ตัวว่าไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่ทำอะไรแรงๆกับผู้หญิง ห้า Open Arm เอส แซด เอ Feat Travis Scott เพลงเกี่ยวกับความรักที่ความหมายดี เนื้อหาความหมายของเพลงจริงๆทุกเพลงที่ผมชอบจะเป็นเนื้อหาของเพลง เพลงนั้นพูดถึงการมีคนคนหนึ่งที่รักเขามาก ไม่ว่าเขาเป็นยังไงก็ตามรักด้วยความเปิดใจจริงๆ โอบกอดด้วยความรักความจริงใจ ถามว่าทุกวันนี้ยังศรัทธาความรักอยู่ไหม ผมยังเชื่อในความรักอยู่เสมอ และอยากมีความรักที่ดีด้วยตอนนี้ความรักคืออะไรผมยังไม่แน่ใจ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไปอีกทั้งชีวิตหรือเปล่า หก Bonus Track โพลารอยด์แพทริกานันดาเพลงที่อยากให้ฟังในวันที่จากโลกนี้ไปแล้ว ผมเลือกซิงเกิลแรกที่เป็นต้นกำเนิดของเราแล้วกัน เป็นก้าวแรกของเรา จำได้วันแรกที่เราได้เข้ามาอยู่ค่ายเพลง ปล่อยเพลง จำได้ว่าวันที่ผมปล่อยเพลงนี้บนสตรีมมิ่งแล้วผมเปิดมาเห็น ผมร้องไห้เลยเพราะดีใจ เพราะความฝันของผมคือมีเพลงของตัวเองณวันนี้ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดีใจมากๆ